เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เป็ด โทรตามแม่อูตลอดเวลาเลยนะคะ แม่อูก็หาเสื้อที่มันถูกที่สุดนะ ไม่แพงเอาใส่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะให้ออมเล็ตใส่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ให้ออมเล็ตใส่คนเดียวไอ้เฌอเบ็ทใส่คนเดียวให้ออมเล็ตใส่ด้วย แต่ถ้าออมเล็ตเขาอยากได้แม่อูก็จะซื้อ มาเลือกให้เขาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้เฌอเบ็ทอยู่ในห้องน้ำนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแม่อูไปแปลงร่างให้ก่อน
Okay.
เปียกนะเฌอเบ็ทเปลี่ยนเลยนู่น นี่เสื้อเปียกนะคะ ทุกคน เปียกแบบว่าชุ่มฉ่ำ เปียกมากกับเปียกเลยอะค่ะ เดี๋ยวรอน้องเฌอเบ็ทเปลี่ยนนะคะ เฌอเบ็ท รอนานไหม ฉันเห็นพ่อเอ็มพ่อเอ็ม โทรหาลูกป่ะ โอเค เสื้อเฌอเบ็ทยัง ให้จับ
เปียกหมดเลย
เปียกหมดเลย
ซื้อใหม่แล้วเหรอ
ซื้อใหม่แล้ว ตัวละร้อยเก้าสิบบาท ถูกๆ เสร็จแล้ว ตัวใหญ่มาก อ่ะ เอาเก็บขยะที่พื้นด้วยทิ้งด้วยค่ะ เก็บขยะที่พื้นน่ะ เย้อันนี้ไปทิ้ง อันนี้ด้วยไปทิ้ง
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปทิ้งค่ะ เอาไปใส่ อ่ะไปใส่ ใส่เอง อืม เปียก เปียกไหม ไหนลองจับดิ เปียกไหม อี เหม็นเลย เหม็นได้ไงอ่ะ อ่ะ นี่ใส่ไปด้วย แล้วก็สติกเกอร์ อันนี้ให้พี่ออมเล็ตใส่ด้วยนะ ไหนดูข้างหลังก่อน นี่ดูข้างหลัง ไหน ดึงย่างข้างหลังอะมาดึงให้ นี่มันมันเจ็บตรงนี้นะคะ ใช่ใช้ฟัน อืมดึงขยะ น่ารักไหม ร้อยห้าสิบเลยนะ ทุก ไซส์นี้ให้ออมเล็ตใส่ด้วย ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทเขาใส่เสื้อผ้าไซส์เดียวกันนะคะ ไป เดี๋ยวไปถามพี่ออมเล็ตก่อนว่าเอาไหม มาซื้อเสื้อตัวใหญ่ให้เขาไง อ่ะ ไป เดี๋ยวไปบอกกับพ่อเอ็มได้โทรหาพ่อเอ็มไหม แล้วพ่อเอ็มว่าไงบ้าง อืม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะด้วย ร้องให้ ใส่ได้สองคนนะ
ทำไมอ่ะ
ซื้อให้ใส่เผื่อสองคน
ซื้อสองตัวเหรอ
ตัวเดียว แต่ใส่สองคน คุ้มไหม เดี๋ยวไปถามออมเล็ตว่าเขาอยากได้หรือเปล่า ถ้าอยากได้ก็ ใส่ด้วยกัน ใส่ด้วยกันได้ไหม หืม ฮะ อย่าไปแกะมันนะลูก
เราจะดู
ตัวอะไร
โปเกมอน
มันสวยนะพ่อเอ็ม
ปิกาจู
อืมสวยสวยสวย
ที่แต่ชอบก็ดู
พ่อ พ่อเอ็มเวลาเฌอเบ็ทไปห้างเป็นไงมั่ง
เละเทะ
กางเกงไม่เปียกเสื้อก็เปียก
เออเล่นสไลด์เปียกเปียกแล้วซื้อใหม่ตลอด
ซื้อใหม่ตลอดในห้าง
ได้คอนเทนต์ตลอด
อืม ไม่รักษาความสะอาดเลยเขาป้ายหมดเลยอ่ะพ่อเอ็มเขาเช็ดอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ กิน กี่คลิปก่อนกินนั้นกินชีสเปื้อนหมดเลยแล้วก็ไปซักแห้งแล้วนะ
ชีส แห้งแล้วนะ
ตันดาวไหลอีก
อ่าไหลอีกโอ้โห ไม่มีความ รักษาความสะอาดเลยตอนแรกจะซื้อสีขาวมาให้ ไม่เอาดีกว่าสองร้อยเก้าสิบเอานี้ไปแล้วกันร้อยเก้าสิบ
ทำไมอ่ะ
มันแพงเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทต้องใส่เสื้อผ้าเราต้องดูแลรักษามันด้วย ไม่ใช่เฌอเบ็ทต้องต้องทำให้มันสกปรกทิชชู่มีเดี๋ยวไปขอเขาเอาเข้าใจไหม อย่าทำแบบนี้บ่อยๆมันเปลืองตังค์เข้าใจไหมลูก
จะไม่ทำแล้ว
เออทิชชู่ไม่มีใช่ไหมก็เอามือมือวางไว้เดี๋ยวแม่อูไปหาทิชชู่ให้
แล้วก็เวลาไม่มีที่ที่ทำ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ถ้าทำแบบนั้นเป็นไงเสื้อเลอะไหม เสื้อเลอะไหมคะเฌอเบ็ทเขาไม่ค่อยรักษาความสะอาดนะพ่อเอ็มจะเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย ดูดิเสื้อเสื้อชั้นในก็เปียกนะเปื้อนไปหมดเลย
อย่าอย่าไปรูดที่มุกอย่างนั้นอย่าไปรูดมันเดี๋ยวมันไหลอีก
เออเดี๋ยวมันไหลอีกแม่อูก็ลืมเอาทิชชู่มาด้วยนะ โอเคเราพี่ออมเล็ตเรียน อีกยี่สิบนาทีก็เลิกแล้ว น่ารักไหมพ่อเอ็ม
น่ารักจริงๆปิกาจู
สีมันสวยนะ เออร้อยเก้าสิบบาทเอง
ซื้อที่ไหน
ซื้อในยูนิโค ซื้อให้น้องออมเล็ตด้วยไหม ไม่เอาเนาะ เยอะแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเฌอเบ็ท เป็นไงคะ
เอือด
เปื้อนไปหมดเลย
เพื่อนทั้งโต๊ะทั้งโชว์รูม
เออแอบอยู่ในห้องน้ำ ประมาณกี่นาทีนานไหม
ไม่กล้าไม่เห็นไม่อายอะไรเลยพ่อเอ็มบอกว่ารอแป๊บนึงพ่อเอ็มเข้าไปทำธุระก่อนเพิ่นไป
นาน
หัวกันที่
เพิ่นไประเบิดเฮ้ยห้ามพูดที่ไม่เพราะ
ไม่พอไม่เอา พ่อเอ็ม
บอกด้วย
เออแล้วแม่อูก็ไปซื้อของให้พ่อเอ็มมาเฝ้าในห้องน้ำแล้วก็ให้แม่บ้านเขาอยู่กับเฌอเบ็ทนะถ้าเกิดมีผู้หญิงอยู่อ่ะไม่ต้องกลัวเข้าใจไหม
ปวดกันหรอ
กลัวอะไรอ่ะลูกโอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์
ไอ้ก็ได้อยู่ใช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 ่
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ